สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินตำหน่อไม้กุ้งสดกุ้งสะดุ้งนะคะ พี่น้องจ้าแซ่บๆนัวๆนะคะ มาเด้อจ้ามาเด้อมากินนำกันจ้า สถานการณ์เป็นจังไดจ้าพี่น้องแต่ละจังหวัด พื้นที่สีแดงหลายเนาะจ้าเนาะสู้ๆเด้อค่ะ ดูแลตัวเองนำเด้อจ้าเด้อ แซ่บ หน่อไม้หวานจ้ะ ต้มแล้วล่ะก็มาฝานเอาพี่น้อง ฝานแล้วนอกน้ำแข็งไว้ โอ้ รสชาติดีจ้ะ บ่กล้าตำเผ็ดจ้ะ เพราะว่าหลานท่านกินข้าวอยู่พี่น้องเบิดมื้อนี่ มากินในคลิป ใส่บักเขือเปราะนำจ้ะ บักเขือเปราะ กระถิน ถั่วฝักยาว หน่อไม้ หน่อไม้หวาน นัวแฮงพี่น้อง น้ำลายแตก หอมหึนๆอยู่ หอมปลาแดกไหมพี่น้อง อันมีผู้หนึ่งไหมจ๊ะ คอมเมนต์ คลิปหลากินอัน กินอีหยังสักอย่างเนี่ยไว้ๆเนี่ยพี่น้องคอมเมนต์ว่า สถานการณ์แบบนี้ ประชาชนทุกคนเขาลำบากยังมีหน้ามานั่งกินโชว์อวดชาวบ้านเขาอยู่ ก็ถือว่าเพิ่นน่าจะบ่รู้นะพี่น้องนะ คือเอาตรงๆนะพี่น้องอิหล่าพากินนี่ก็บ่ได้แตกต่างจากสุผู้สุคนที่อิหล่าก็ลำบากแต่ว่านี่มันคืองานอิหล่าเนาะพี่น้องเนาะอิหล่าก็ขายของเนาะจ้ะเนาะมันคืองานเด้อพี่น้องเด้อข้อยก็เฮ็ดคลิปกินโชว์แล้วก็แทรกการขายของอะนะบ่ได้มีเจตนาในการว่าสิอวดอ้างผู้ใดเด้อพี่น้องเด้ออยากให้เพิ่นเข้าใจนะจ้ะ คอมเมนต์มาสะดุ้งดากเลยงุ้ยเจ้าคือว่าจั่งซั้นแม่ใหญ่ อีหล่าก็ทำมาหากินคือกันจ้ะพี่น้อง เนี่ยคืออาชีพของอีหล่า ไว้ แซ่บแฮงพี่น้อง ว่าเผ็ดกะสีออกเผ็ดๆอยู่เด้อจ้ะเด้อหรือมันยำถือบักพริกบ่ ตำแบบเนี้ยพี่น้องแซ่บ มันได้ครบทุกอย่างเลยแม่จ้ะ ตำหน่อไม้ เผ็ดพอแซ่บๆมันก็สดได้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย หวานหวาน นี่แหละจะไปซื้อมาอีกอยู่ซื้อมาต้มไว้ไหมพี่น้อง ผักอยู่นี่ก็บักหลาย ครับ โรคอันนี้เป็นตาย้านเนาะ ย้านปานใดก็ต้องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ไปข้างนอกนี่โอ๊ย กันสองชั้น จับหยังก็ฉีดแอลกอฮอล์สเปรย์มือตลอด ว่าอยู่บ้านอีหล่าเนี่ย คนป่วย อีพ่อก็ป่วย อ้ายหล่าก็ติดเตียง พ่อหล่าก็ย่างบ่ได้นะพี่น้องนะ ป่วยทางปอดกันหมดนะ ของอีหล่าจั่งซี้คือกัน ร่างกายก็บ่ค่อยแข็งแรง อีแม่เพิ่นก็เฒ่านะ ติดมาแล้วยากเลย สดบวงยังไง บักเขือเทศใส่ปานมาปลูกเอง ตำเอาน้ำมัน น้ำบักเขือเทศมันแซ่บ มันหวานส้มๆ เคลียร์หากุ้ง ขนคิงลุกจ้ะ กินเลยพี่น้อง เต็มที่แล้วค่ะ สดแซ่บแซ่บ นัว บ่เค็มเลยจ้ะ มันนัวจัดจ้าน ตำบ่ยากจ้ะพี่น้อง ครกเนี่ย มีน้ำปลาร้า อิหล่าพากินสูตรแซ่บนัวนะคะ มือใหม่ฝึกตำ จบในขวดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ ตำง่าย หอมเข้มข้น บ่คาวเด้อ ขึ้นครกขึ้นเครื่อง สีขึ้นเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนัวคักขนาดเด้อจ้าเด้อ โปรโมชั่นพิเศษนะคะพี่น้องจ๋า สั่งซื้อ 2 ขวดในราคา 139 บาท จัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจนะคะ อยากจะลองกินน้ำปลาร้าอิหล่าพากินสูตรแซ่บนัวก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ ยอดวิวการันตีหลายเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า